สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาพร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ เมื่อเราออกจากบ้านเพื่อจะไปทำบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรามักจะทำคือการมองที่ถนนโดยมองไปข้างหน้า คงมีน้อยครั้งที่เราจะมองไปข้างหลังถนนก่อน ถ้าเราใช้เวลามองสิ่งที่เราเคยทำในอดีต เราจะพบว่าหลายครั้งเราทำสิ่งต่างๆที่ผิดมากกว่าถูก เช่น การคิดไม่ดีต่อคนอื่น ดูถูกคนอื่น คำพูดที่ใช้อารมณ์ ตลอดจนการกระทำที่แสดงถึงความร้ายกาจของเรา เราคงมองเห็นว่าตัวเราทำไมน่าเกลียดอย่างนี้ เราคิดพูดหรือทำไปได้อย่างไร และสิ่งเลวร้ายนั้นก็ยังฝังอยู่ในจิตใจของเรา จนทำให้เราไม่มีความสุข โทษตัวเองบ้าง โทษคนอื่นบ้าง ในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 34 พระเจ้าตรัสว่า เพราะเราจะให้อภัยความผิดบาปของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า หมายความว่าเมื่อเรารู้ตัวว่าเราทำผิด และเราสารภาพบาปต่อพระเจ้า พระองค์ก็ทรงให้อภัยเรา และไม่จดจำความบาปของเราอีกต่อไป ในพระคัมภีร์เดิม หลายครั้งที่อิสราเอลไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า พวกเขาปฏิเสธอย่างดื้อดึงที่จะกลับใจและกลับมาหาพระเจ้า พระองค์ทรงเตือนพวกเขาว่า พระองค์จะทรงให้ชาวต่างชาติมาโจมตีพวกเขา เพื่อลงโทษที่พวกเขาไม่ทำตามพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระองค์ ในระหว่างการตีสอนที่รุนแรงนั้น พระองค์ทรงเตือนพวกเขาว่า ในฐานะที่พวกเขาเป็นชนชาติที่พระองค์ทรงเลือก พวกเขาจึงมีพันธสัญญาผูกพันกับพระองค์ ที่จะไม่มีวันถูกตัดขาด และทรงยืนยันถึงความรักอันไม่สิ้นสุดของพระองค์ว่า เพราะว่าเจ้าประเสริฐในสายตาของเรา และได้รับเกียรติและเรารักเจ้า พระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะทรงช่วยให้รอด ทรงไถ่และฟื้นฟูพวกเขาเมื่อการตีสอนนั้นเสร็จสิ้น โดยพระคุณและพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ได้ทรงขจัดความผิดและยกโทษบาปของพวกเขา การให้อภัยนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาสมควรได้รับอะไร แต่ขึ้นอยู่กับความเป็นพระเจ้าของพระองค์ เราคือพระองค์นั้นผู้ลบล้างความทรยศของเจ้าด้วยเห็นแก่เราเอง และเราจะไม่จดจำบรรดาบาปของเจ้าไว้ เมื่อเราสารภาพบาปต่อพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรคิดถึงความบาปนั้นซ้ำไปซ้ำมาในความคิดของเรา เราต้องปล่อยมันไปเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงทำ อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตต่อไปได้ หรือคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีพอ ความจริงแล้วไม่ว่าเราจะเป็นคนอย่างไร พระเจ้ายังคงรักเราเสมอ เพราะเราเป็นลูกของพระองค์ ที่พระองค์ทรงสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์ เหมือนความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก ไม่ว่าลูกจะทำผิดมากแค่ไหน พ่อแม่ก็ให้อภัยลูกเสมอ และไม่เคยจดจำความผิดของลูกเช่นกัน วันนี้ถ้าคุณยังเก็บความเสียใจเรื่องใดไว้ในความทรงจำ และคิดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้คุณมอบสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระเจ้า เพื่อพระองค์จะปลดปล่อยอดีตที่เจ็บปวดของคุณออกไป แล้วคุณจะพบกับสันติสุขในพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ